อยู่คนแล้วก็สู่ อี พี เอิม ทุกคนนี่ อี พี กี่แล้วครับเมื่อวานนี้ เป็นสระน้ำหลวงครับ เห็นไหมครับ เด็กทั้งสี่คน เด็กหนึ่งสองสามสี่ เด็กสี่คนนี้เขาเล่นน้ำกันอย่างสบายใจเฉียบกันเลยนะครับ ทุกตอนที่ผมอัปโหลด สองจุดห้า ครับตอนครึ่งครับตอนสั้นๆครับ สองจุดห้า ตอนสั้น เดี๋ยวไป อี พี สาม จริงๆเราจะไปท่าศาลานะครับเราจะไปตอนบ่ายสองโมง บ่ายสองตอนนี้ครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีเดี๋ยวเวลา สิบสี่นาฬิกาเราจะไปท่าศาลากันแล้วนะครับไปตีกลองยาวนะครับหลังจากตีกลองยาวเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันนะครับมีกินอะไรต่างๆมากมายกันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าน้องมาร์คกับเปากำลังจะดีดกุ้งกันแล้วนะครับ ดีดกุ้งนะครับ มันปีนครับแล้วมาอยู่บนล่างครับเป็นภาษาใต้ฮะเดี๋ยวผมจะแปลคร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามันเขาจะโดนแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมต้อง กล้องโคตรชัดเลยนะครับผมถูกใจสิ่งนี้ครับ โอ้โหโยนไกลๆแสงไกลครับวู้
ออกมาไกลกับเพื่อน
ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกล ไม่เพลงเขาได้ แต่ตึงมาเพื่อไหม
โว้ ตอนนั้นกระโดดลงแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหน้ำสีขุ่นเลย เหมือนสีชาเย็นเลย น้ำเขียวมันมันน้ำมีคนมาขี้เลย โอ้ตอนนั้นว่ายแล้วครับว่ายไปเอาแล้วครับก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้เจอกัน อี พี สามนะครับ บาย โอ้โหไปนู่นเลย